คิดดูสิองค์การเลือกตั้งของเมืองไทยเนี่ยยังมึนๆเลยเรื่องใช้ปากกาสีน้ำเงินสีดำสีแดงสีบ้าสีบอก <sighs> ทำงานกันยังไงวะให้เรื่องที่อาจจะไม่เป็นเรื่องเลยนะเป็นเรื่องจนได้ ความจริงกฎนี้มันง่ายมากเลยนะก็บอกทุกคนไปว่าทางกกต.ได้เตรียมปากกาไว้ให้ไม่จำเป็นต้องเอาปากกามาเองแต่ก็อดขำไม่ได้นะ เมื่อเช้า ปุ้ยก็ เปิดคุณสรยุทธ์ให้ดู คิดดูสิจะเลือกตั้งกันแล้ววันนี้เลือกตั้งกันอยู่นะ แต่องค์การเลือกตั้งของเมืองไทยเนี่ย ยังมึนๆเลยเรื่องใช้ปากกา สีน้ำเงินสีดำสีแดงสีบ้าสีบอก <sighs> กกต.ใช่ไหมเขาเรียกว่ากกต.ใช่ไหม องค์การเลือกตั้งเนี่ย ก็กลับมาเรื่องข้าราชการนะ ไม่ทำงานกันยังไงวะ ให้เรื่องที่อาจจะไม่เป็นเรื่องเลยนะเป็นเรื่องจนได้เรื่องนาฬิกาไอ้ปากกาดำน้ำเงินแดงอะไรเนี่ย นะความจริงกฎนี้มันง่ายมากเลยนะ ก็บอกทุกคนไปว่า ทางกกต.ได้เตรียมปากกาไว้ให้ไม่จำเป็นต้องเอาปากกามาเอง พูดแค่นี้ไม่ได้เหรอ พูดแค่นี้ไม่ได้เหรอ นะออกมาพูดชัดเจนนะกกต.ได้เตรียมปากกาที่เลือกตั้งมาแล้วไม่จำเป็นต้องเอาปากกามาเอง ก็จบ แต่นี้ต้องมาเถียงกันว่าปากกาน้ำเงินปากกาดำปากกาแดงปากกาบ้าบออะไรแม่งนี่คือประเทศไทยนี่คือการทำงานของระบบข้าราชการไทย แล้วคอยดูนะ ต้องมีใบ นะที่มีการออกมา ขัดแย้งกันแน่ นะเซรี่ไหม กกต.ได้เงินจากเราเป็นพันพันล้านนะ เลือกตั้งทีเนี่ยเป็นพันพันล้าน แต่แม่งจับคนที่แม่งไม่มีมันสมองมาบริหารการเลือกตั้งที่สำคัญจริงๆ แค่นี้ก็โง่แล้ว นะผมชอบที่สรยุทธ์พูดเมื่อวานเมื่อเช้าเนี่ย เขาไม่ได้ด่าอะไรมากนะแต่เขาถอนหายใจอ่ะ <sighs> ต้องขอบคุณพี่ยุทธนะครับที่ ให้สังคมไทยตาสว่าง กับความทำงานที่แย่มาก นะครับกับสิ่งนี้ อ่ะเรามารุ้นกันนะ ก่อนอื่นก็ขอแสดง ความ ชื่นชม ให้กับผู้สมัครผู้ว่ากทมทุกคน นะที่คุณได้สละ เวลา นะมาให้พวกเรามี choice ในการเลือกตั้ง ขอแสดงความยินดี กับใครที่ชนะ วันนี้ก็ได้ แล้วก็ขอให้อย่าลืมนะครับ ประชาชนได้เลือกคุณเข้าไปนะ อย่างน้อยควรจะมีจิตวิญญาณที่มี อะไรอะรู้บาปรู้กรรม นะว่าคุณสัญญาอะไรเอาไว้ คุณพูดอะไรเอาไว้ นะทำงานให้กับประชาชน ไม่ใช่ทำงานให้กับพรรค หรือกับเจ้าสัว หรือกับคนที่สนับสนุนคุณ หนังสือประวัติศาสตร์มันมีครับ คนที่ชนะวันนี้นะผมหวังจริงๆนะ ว่าอยากจะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง ให้ลูกหลานจำท่านได้ ให้สังคมจำท่านได้ ว่าท่านเป็นผู้ว่าที่มีผลประโยชน์ให้กับประชาชน มีผลประโยชน์ให้กับสังคม เพราะสุดท้ายแล้วถ้าท่านชนะคะ และท่านทำอะไรไม่สำเร็จนะทำให้ประชาชนผิดหวัง โกหก เป็นผลประโยชน์ให้กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ นรกของชื่อเสียงมีจริงนะ ชื่อเสียงของตระกูลท่าน ชื่อเสียงของตัวท่านเอง ศักดิ์ศรีมันต้องมี งั้นสำหรับคนที่ชนะนะครับ อย่าลืมคำนี้นะ มีศักดิ์ศรีในการรับตำแหน่งหน่อย อย่าทำให้มันเลวร้าย อย่าทำให้มันเสียหาย ก็หวังว่าผมจะฝากสิ่งนี้เอาไว้นะครับ